Ability เลยนะ
So, uh, why do we need to follow those wooden dolls?
The book said we have to make the two meet.
So what?
Let's just do it. We need Rose's letter to break the spell.
And off they go.
นึงนะ เรากำลัง
เล่นยังเล่นยังไงอ่ะมันเล่นยังไงปอ
ไม่รู้ เรากำลัง
ของปอทำอะไรได้
นั่นน่ะสิ
ของปอสร้างร่างโคลน
แล้วไหนร่างคนเราอะ
อ๋อแต่มันไม่สามารถจะล็อกเวลาได้อะ
ก็อาจจะว่าล็อกแล้วให้เราขึ้นไปทำอะไรสักอย่าง แล้วก็ถึงค่อยปล่อยให้ถล่มลงมา
อ๋อ
แต่ปัญหาคือเราทำอะไรได้วะ
อาจจะยังไม่ถึงเวลาของปอปอนะ
อ๋อ
มาเร็ว ตายห่าน ไป ไปปอปอไป
ปอไปแล้ว
แล้วผมไปยังไงวะ อุ้ย
ปอยังงงอยู่เลยว่าพลังปอทำอะไรได้
อ้าว
เดี๋ยว
อ้าว
Hey, maybe you can reach the door before it closes with your clone.
อ๋อปอต้องสร้างร่างโคลนมากดไง
Close with your แป๊บนึง
ปุ๊บ ร่างโคลนอ่ะ
ไหนอะเดี๋ยวกดผิด
เอียงวะ
แล้วไหนร่างโคลนปออะ นี่เหรอ
เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปอเห็นปอเห็นแสง
นี่ไงเห็นแล้ว
อ๋อ
ปุ๊บแล้วก็สร้างร่างโคลนตรงนี้ตอนนี้
สร้างไม่ได้
ทำไม่ได้อีก
อืม นั่นนะ
เราบังคับได้ไหมร่างโคลน
ไม่ได้ คำตอบอยู่ที่ปุ่ม
R. Input, input,
เราปรับมากไปอ่ะ
run, dash, ground pound, ground.
Left
เราปรับเราปรับเราจะปรับทุกด่านไม่ได้
control
นะ
Toggle sprint, cap.
มันก็ต้องเอาที่เราแบบ ไอ้ชำนาญดิวะ Interact E
ชำมีชำนาญด้วยเหรอเห็นก็ปรับทุกด่าน
Left shift.
ใช่ไง เราก็ต้องเลือกปุ่มที่เราแบบกดถนัดสิ
Ability, toggle sprint, caps lock.
Left control กาวเปล่า crouch นี่แปลว่าหมอบใช่ไหม Talking sprint toggle sprint อันนี้คือวิ่งเร็ว เอ่อหนึ่งกับสอง primary ability second ability interact ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
Third player.
Fire order player ไม่ใช่ ยังไงอ่ะ
Can game, do.
ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยกดบังคับเนี่ยกด E ได้ไหม
กด E
กด E เลย
กด E ป๊อกไปจับไง
อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมจะย้อนเวลาให้
ย้อนเวลากลับไปไหนอะ
ไอ ไม่รู้
อ๋อเดี๋ยวนะปาล์ม
ผมย้อนเวลาได้เฉพาะกับที่มันบอกให้ขึ้นว่าย้อนเวลา
สอง leave the clone ปาล์ม ปาล์มมาหน่อย
อ่า
มาหน่อย
มาไหน
แป๊บนึงนะ วู้ฮู้
อ๋อ อ๋อ
ปอสามารถวาร์ปไปจุดที่ร่างโคลนปออยู่ได้
อ๋อ
โอ้ sorry กดไม่ทัน อ๋อ โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นไว้สำหรับประตู
เฮ้ยแล้วป๊อปไปไหนอะ
ปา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 ปอแค่มาโหนเชือกดูเฉยๆว่ามันมีอะไร
เนี่ย ไป
ปุ่มปอเห็นปุ่ม ข้างล่าง
I must say, that looks
เมื่อกี้ปาล์มหยุดเวลาอะไรเอาไว้อะ
Ah, whoever designed this knew what they were.
โอ้ โอ เอ็ม จี What happened
อุ้ยผมมีอีกแล้วอะ
อ๋อ ใช่ มันมีสะพานไงตอนแรกอะ
ไป
เปิดประตูมันไม่ได้เปิดอยู่นะปาล์ม
อ้าว
ปอรู้แล้ว ปะเรากลับไปเปิดประตูกัน
อ๋อแล้วผมก็กดอันนี้ได้ไหมแล้วมันก็เปิดใช่ไหม
ฮะ ไม่ใช่ เรากลับไป
เนี่ยผมก็ปล่อยอันนี้แล้วมันก็จะเปิดใช่ไหม
ระเบิดใช่ป่ะอ่ะเปิดดิ ปล่อยดิ ปอปอไวไป sorry เอาใหม่
ไม่มีประตูเปิดอะไม่เห็นเลยอะ
ปอรู้แล้วปาล์มปาล์มเอาไอ้นาฬิกาขึ้นมาก่อน
นี่หรอ
skill แต่ละคนยากชิบหาย โอเค เดี๋ยวเราต้องไปเปิดประตูอีกครั้งหนึ่ง และทีเนี้ยปอจะ warp กลับร่างโคลนปอ โอเค เมื่อกี้เราไปเปิดประตูกันข้างบนใช่ไหมไปเดี๋ยวเราไปเปิดประตูกันอีกทีหนึ่ง ปอไม่ชัวร์ว่าร่างโคลนพวกเราจะหายไหมนะ
แล้วปอจะไปยังไงตรงนี้
เออ ไปยังไงแล้ววะ
อ๋อนู้นหรอปุ่มประตูอยู่นู้น
เออวะ ไปผิดทาง
แล้วจะขึ้นไปยังไง
ตอนแรกเราโหนอะไรมาไม่ใช่หรอ ปาล์มลองปล่อยกำแพงทีดิ ปาเหมือนเห็นที่โหนปะวะ แป๊บนึงนะ นั่นไม่ใช่ที่โหนเหรอ
เอออะไรวะน่ะ
พอเจอที่โหนอะแต่ว่าโหนไปไหน
ไม่ใช่อันนั้นมันโหน โหนไอ้นี้
ตอนแรกเราขึ้นกันไปยังไงวะ
ไม่ใช่ปอ ครั้งแรกครั้งแรกที่เรากดอะเราไม่ได้กดอันนี้
อ้าวเหรอเรากดอีกอันหนึ่งเหรอ
เออเรากดอีกอันหนึ่งส่วนข้างล่างที่เรากระโดดลงไปได้เนี่ยคืออะไรนี่ อ๋อตัวหุ่นของเราเองมันมาจอดอยู่ข้างล่างมันไปต่อไม่ได้
ย้อน
แล้วไง
ย้อนเวลาให้อีกทีดิ
อ๋อ
ขอไปสร้างร่างโคลนแป๊บ แล้วว่ามันร่าง
ย้อนที่ไหนนกเนี่ยเหรอ
อืม โอเค
แล้วไง
นั่นสิ มันมีปุ่มทางนู้นน่ะ แต่ว่าเราไปยังไงวะ หรือว่าใช้ร่างโคลนปอก็ วางไว้ที่ไหนอะ ปาล์มปล่อย
หรือว่าปอ ปอวาร์ปไปที่ร้านโคนได้ไหมตอนนี้
วาร์ปได้ แต่ว่าปอจะหล่น
เอา
เพราะว่าเมื่อกี้ปอวาร์ปไปทาง
เอาลองใหม่ดิลองใหม่ดิลองใหม่ดิ แล้วมันไปยืนบนตัวนกนกได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมอะยกยกนกขึ้นอะ
เออปอ ตอนนี้ปอยืนไม่ได้ ปาล์มต้องแช่เอาเรียกนกกลับมาก่อน
ปออยากเข้าไปชิดเกินอะได้ไหมให้อยู่ในตำแหน่งที่แบบกะว่านกมันอยู่อะ ได้ปะวะ เนี่ยเออแต่แถวๆนี้อ่ะ
อ่าโอเค มันบอกให้เรื่อง โอเค อ่ะ สวย เอ่อ แล้วยังไงต่อคลัช
เดี๋ยว
ปั๊ม
รอแป๊บ
แข็งแข็ง
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ อ้าวหมุนทางไหนวะ
สวย
แล้วปอไม่สร้างร่างโคลนไว้บนนั้นหรอ หรือว่ากดเลย
เออ นั่นไงประตูเปิดแล้ว
หุ่นเราเข้าไปแล้วนี่
จริงเหรอ นี่ไง ทางนี้ นี่ไง มาดิ
Oh, that owl looks so...
คุณพระช่วย
ทางไหนนะ
เอ่อ no นู่นโหนโหนเข้ามา
แล้วเหรอ
อืม
ability งงๆนะ
โอเค
งงนิดนึง
อันนี้เป็นหุ่นเรา
ข้างหน้ามีอีกผมกดได้อ๋อน่าจะต้องยกขึ้นยกยกขึ้นยกลงโอ้ยพูดลิ้นพันกันหมดเลย
ทำไม แป๊บนึงนะ
อ๋อแต่แผ่นนี้ไม่ขยับอ่ะดูว่าต้องไปอันนี้
ใช่ โอเคปาล์ม
อ๋อแล้วพอไปยืนแล้วผมปล่อยมันก็จะกระช่วยดีดใช่ไหม one two three
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ ว้าวเมื่อกี้ปาล์มอันนี้มันมันเกิดอะไรขึ้นนะ
มันยกขึ้น
อ่ะโทษ ร่างโคลนเราหายปะวะ โอเค
หาย
อ่ะ โอเค อ่ะ
ปั๊บแล้วปอก็วาร์ปขึ้นไปที่ร่างโคนปั๊บ
ว้าว โอเค
โอเคประตูเฮ้ยเหมือนผมไม่ค่อยทำอะไรเลยอะ
<laughs> คิดมาก
เหมือนแบบ
ทางนี้
อ้าว fail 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 เลยหืม
มีนกคุกคูปะ
อ๋อปอต้องกดสองอันป่ะ
Oh! Cody, look at this one in the center!
ใจเย็นปาล์ม
Wow!
รีบรีบแท้
อ๋อโทษทีเอาแต่ว่าผ่านอ่ะ
<laughs> อาจจะแค่แบบดีเฉยๆอะไรอย่างนี้ โคตรฮอกวอตส์
เออ feel เหมือนฮอกวอตส์เลย
<laughs> โคตรฮอกวอตส์
ตอกไดอากอนหรือเปล่า
เออ
เรากำลังจะไปซื้อ
Oh,
เธออยากเล่นเวทอีกแล้วสิ
คาถา <laughs>
So pretty.
So pretty เซนส์เราแย่เหมือนกันนะ
What? Did we lose them already?
Oh, now what?
เอาละ รูปปั้นหายเหรอ
I don't know. Did that book say anything about what we do?
อ๋อ
Track of those guys?
No, he was just blabbing on and on about.
Blabbling
Oh, yeah.
And you agreed with him.
Well, it's true.
นายบูมาเยอะแล้วตอนนายเป็นนักเวท
อืม
Do you really think I'm choosing to be away from home?
I don't know. That's just what it's been like for a long time.
Well, it's not my choice.
What do you mean?
If I lost my job, we'd lose everything.
ดราม่าก็
อืม
Okay.
คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็งี้แหละ พอมีลูกขึ้นมาเรื่องดราม่ามันเยอะ
You lose us.
พอเหมือนพูดเหมือนบอกเป็นแม่คนวะ
อืม เราเรียกว่าเราเห็นมาเยอะดีกว่าเราเรียนมาสายนี้
Look, there they are.
เอาเหรอ
อืม
เรียนอะไรมาจิตวิทยาเหรอ
ใช่
ฮะจริงเหรอ
จริงดิ
อ๋อปอเรียนจิตวิทยามา
จริง
เอาเหรอ
เออ
สาขาจิตวิทยาอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ จิตวิทยาแนะแนว
เออ
โอเค รู้ละ
ยัง
เป็นไง
เหมือนปอเป็นในเนี่ย
Gotta keep following those dolls.
ไอตัวที่เคลื่อนที่เร็วๆในมาเวลอะหรือไม่ก็พวกเดอะแฟตอะไรพวกเนี้ย
The Flash เอ้ย เราว่าไม่ใช่หรอก เราเป็นไอ้ตัวนี้ใน The Incredible ต่างหาก
อ๋อที่วิ่งเร็วๆนะตัวลูกมันนะนะ
ปะ ที่ตัวสร้างสนามพลังได้อะ
อ๋อไปไหน
ไม่รู้ดิ เห็นข้างบน อันนี้เหมือนกลับมาที่เดิมเลย ว้าว ก่อนอื่นพวกเรามาหาอะไรก่อน
วิวสวยข้างบนดู
เนาะ มันกว้างจัดจนไม่รู้จะทำอะไรแล้วว่ะมันกว้างมากเลยอ่ะ
อะไรเนี่ยเรากำลังทำอะไร Open World เหรอ Open World อ๋อนี่ไงนี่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 เจอแล้ว
เจออะไรอ่ะ
ดูนะดูจอ คืออะไร มันจริงจังหรือมันทำมาให้เล่นเนี่ย ฮะ
มันเดี๋ยวนะ
ฝนตกลงมาเนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวนะมันควรจะตกลงมารถไฟมันสามารถปรับได้ไหมนะ อ๋อ
ไม่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวปอเห็นมันมีรางอยู่เพราะว่าปอเห็นข้างล่างอ่ะไฟไหม้อยู่ เจอแล้วนี่ไง นี่ไงแป๊บนึงนะปาล์มต้องเล็งให้โดนไฟอ่ะปาล์มมองเห็น เอาอ่ะ
อ่ะ
ฝนตก
ไม่เห็นต้องเล็งเลยอะไรเลย
เอาให้โดนดิให้โดนชั้นสองดิ ไม่ต้องหย่อนเยอะไม่ต้องหย่อนเยอะ
อ๋อ
โอเคสวยสวยอืม
Success once again! There they go.
I wonder where they're going.
ปะ ปะปะปะ let's go let's go แมปกว้างจัดเอาแค่เนี้ย ปามปะเจอปุ่ม จะขับเรืออีกแล้วเหรอวะ <laughs>
อืม
แป๊บนึงได้ปะ บอก
ทำอะไรไม่รู้อ่ะกดปุ่มไปแล้วอ่ะ
ปอปอตายนั่นไงสะพานเปิด โอเค ปาล์มแป๊บนึงนะ กดปุ่มได้ไหม ฮันแน่ ฝั่งโน้นปาล์มปารู้ละ ขออนุญาตให้ร่างโคลนอยู่หน่อยนะจ๊ะ
อ๋อผมต้องไปอยู่บนสะพานเหรอ
ไม่ใช่ไม่ แป๊บนึงนะ ขอปาล์มไปอยู่บนสะพานถูกแล้วแต่ว่า
เมื่อกี้ปอเดินเลยปุ่มมาน่ะนั่นไง
อ๋อเหรอ โอเค
เออ
ไม่ใช่ปุ่มสิอันนี้มันคือสปริง
อ้าวเหรอ
อ๋อปุ่มมันอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนี่หว่า โอเคร่างโคลนปออยู่นี่ อืม อ่ะนะพร้อมนะหนึ่งสองสาม ไป ไปสิไปไป What happened guy
จริงเราแค่กระโดดคนละข้างก็ได้แล้วเนี่ยเราจะยุ่งยากทำไมอ่ะ
ไม่เห็นยุ่งยากเลยอ่ะก็กระโดดคนละข้างก็อ่ะอ่ะนะ หนึ่งสองสาม
มันก็ไม่ไปอยู่ดี
เดี๋ยวนะ คือปอกำลังงงว่าปาล์มก็กระโดดข้ามมาได้หว่าแล้วเราเล่นสะพานกันทำไมวะ <laughs> ปาล์มคิดเหมือนเขาไหมอ๋อปาล์มข้างบนมันมีโซ่
ไปไหนเดี๋ยวแมปกว้างจัด
ปาล์มข้างบนมันมีโซ่น่ะ เราต้องใช้สะพานน่ะถูกแล้ว
มันทำไมอ่ะ
แป๊บนึงนะ
อ๋อนะเหมือนจะเห็นอะไรแวบๆเห็นแล้วอ่ะเห็นแล้วอ่ะเห็นแล้วอ่ะเนี่ย
มันล็อกสะพานได้นี่ใช่ปะ
เอามา
ลองดิไม่แต่ประเด็นคือเราข้ามได้แล้วเราจะไปไอ้นี่สะพานทำไมวะโทษโทษโทษเดี๋ยวเราวางตัวนี้ไว้
เอาปอใช้สูตรล่างวับ
กำลังกำลังอ๋อใช่มันต้องใช้สะพานให้ตุ๊กตาพวกเราข้ามไป What อ้าวแป๊บนึงแป๊บนึงเอาใหม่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 นะเอาใหม่นะ
ผมล็อกไว้แล้วไง
เอาเขาล็อกไว้แล้วเหรอแล้วถ้าเกิดอีกอันมาปาล์มจะล็อกได้เหรอ
เออ ไม่รู้ผมทำได้แค่นี้ผมทำได้แค่แบบล็อกกับไม่ล็อกน่าจะได้มั้งเฮ้ย
อ๋อปารู้แล้ว
ได้ไง
ปารู้แล้วว่าปาล์มต้องล็อกตอนที่ไอ้นั่นมันเดินไปใช่ไหมถูกไหม
ใช่ใช่ถูกต้องแต่ปอต้องกดให้มันลงมาสองอันก่อน
โอเค งั้นแปลว่า ไม่เราไม่ต้องไปไขปริศนาให้ประตูเปิดก่อนเหรอไม่งั้นตุ๊กตามันก็ไม่ยอมมานะ
ไม่ใช่เมื่อกี้เราแค่ไม่ได้ล็อกเฉยๆปอแต่เย็นไปไหนเราแค่ไม่ได้ล็อก
จริงเหรอ ใช่เหรอ
เออจริงกลับมากลับมากลับมา
ปาล์มแต่พอเจอเจอ
อะไรอ่ะมินิเกมกันเนี่ย
เจอของเล่นนะไม่รู้สิอะ
อะไร
โอเคไปล็อกสะพานก็ได้แป๊บนึงแหลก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 แป๊บนึงแป๊บนึง
มันมีอะไรอ่ะเอาไปเล่นด้วยก็ได้เอา
Lunchtime!
เฮ้ยให้อาหารหมู
Here you go, fella.
อะไรวะ
นี่ไงหมูมันขึ้นรถไปแล้ว
อุ้ยหมูตัวใหญ่ขึ้น
I'm sure they'll...
เอายางสะพานเนี่ย
แป๊บนึงปอแหลกปอแหลก
มันไป
แหลก
ไหนอะ
แหลกแหลก
What? Are they going to slaughter? I don't like this.
อ่าสะพานก็สะพาน
ใช่มันต้อง มีอะไรแหละตรงเนี้ยเพราะว่าผมอันนี้ได้ไง
แหลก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  ไม่แต่คือปกติอะตุ๊กตาถ้าประตูมันไม่เปิดมันก็ไม่เดินมานะ
เนี่ยมันขอข้ามสะพานก่อนเฉยๆมั้ง
อ่าอ่าลองลองลอง เฮ้ยแป๊บนึงแหลกแหลกแหลก โอเค
ตั้งร้านปลอม
แหลก
ไม่ทัน
ไม่ทันเหรอแป๊บนึง ไม่ทันได้ด้วยเหรอวะ มันแบบว่องไวที่สุดเท่าที่ปอปอจะทำได้นะ แหลกโว้ย ไหนเธอบอกว่าซื้อเราเตอร์แล้วจะดีขึ้นไง
อ้าวเวนเลย
อ่ะนะ
refund ได้ไหม
หนึ่งสองสาม
โทษที โทษทีผมผิดเอง
โอเค
ลืมปลดล็อกก้ามปูเมื่อกี้เพลินไปหน่อย
อ่ะนะ
ล็อกไว้ อ้าวโอเคเกียร์มา
แป๊บนึงแหลก
มา
โอเค หนึ่งสองฮึบ อุ้ยแหลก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  อุ้ยแหลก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  <laughs> โอเคหนึ่ง หนึ่งสองเฮ้ย <laughs> มึงแหลก หนึ่งสองฮึบฟูแหลกก็ดู ดูดิมันแหลก ไป เอ้าล็อก ทำไมอ่ะ
เอาลืมล็อก กูจะบ้าตาย ลืมอ่ะโอ้ยชีวิตขอโทษทีโทษที
เธอลอง
ขอใหม่อีกรอบ
<laughs> เธอเราอุตส่าห์แบบกะจังหวะการแหลกยากมากเลยอันนั้นหนึ่งสอง
ลืมอ่ะ
ฮึบ
Look at that
โอเค
guy go.
He is quite handsome, actually.
เห็นปะล่ะ
Hey, keep up with the dolls!
Corridor วิ่งตามมา
All right. Now to just open this gate.
โอ้โอ้ โอ้
Should be a breeze.
มา
เธอเอาให้เวลาตรงกับข้างบน
เฮ้ย
มีความเป็นถ้าเกิดว่าเที่ยงคืนนี่มีความเป็นซินเดอเรลล่านะ เฮ้ย อย่าบอกนะ Sleeping Beauty
Now how am I gonna follow them?
Cody, stop whining. Let's find another way.
I wasn't whining.
อ่ะ นี่ถ้าปอปอวิ่ง ไปกล่องไม่รอแล้วนะ <laughs> แค่ท่าวิ่งก็กินขาดแล้วอะ อ่ะ
Wow, that clock tower is huge.
Is that where we're going?
Exactly! But to get inside, you need to unravel the secrets of the smaller towers. Uno, dos, you see?
Here's a thought. Why don't you just let us in the tall clock tower straight away?
ขอจบไปตรงนี้ก่อน
Yeah, we need to get back to our real bodies as soon as
ได้ปะง่วงไม่ ไหวอะ
ได้
possible.
Don't stress me.
ได้ไหมเดี๋ยวค่อยไว้ มาต่อพรุ่งนี้ได้ไหม
Time is an illusion.
ได้ได้
Oh, yeah. Can't you feel it? There's nothing else than now. Everything happens now, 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 now. Can you feel it?
Oh, yeah, I can feel it. You are very annoying. Right now.
Now.
Hey, Book! What's that strange spear over there?
Yeah, that, my friends, you have to figure out yourselves. Woo!
We are not his friends.
Hey, Cody, I've got an idea. Maybe we can use those birds.
อุ้ยนกเหล็ก
ไอ้นี่เนี่ยเลย A Bug's Life
เออมีสิทธิ์เดี๋ยวไว้ค่อยมาตอบพรุ่งนี้นะไม่ไหวจริงง่วงหนัก